เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
อารมณ์เขาแบบสุดๆเลย พูดจาแย่มาก วันนี้คุณแม่ต้องแบบขอเรื่องคุณแม่ที่แบบบางทีก็
ใช่แต่เราก็ต้องขอเหมือนชี้แจงเอาไว้ก่อนว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นในตอนนี้
ใช่
แล้วในเรื่องของ
แล้วการที่เขาออกมาจากบ้านนะคะคุณแม่ก็ต้องขอพูดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
อืม อืม
พอเขาออกจากบ้านไม่มีใครไล่เขานะคะต้องขอบอกนิดนึงธรรมดาคุณแม่ไม่อยากพูดหรอกมันเป็นเรื่องครอบครัว
อืม
แต่ขอชี้แจงเนาะทั้งที่ผ่านมาที่เขาก็ เออ เสียใจแล้วก็ แบบแย่มากๆแล้วนะจิตใจเขาเพราะเขาก็ไม่ได้มีโอกาสบางอย่างก็ไม่ได้ชี้แจง
ของแม่จ๋า
เพราะว่าเขาออกไปเองนะคะเพราะกี้อ่ะเขาจะออกไปหาบ้านอยู่กับคุณแม่แล้วก็น้องแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาผู้ชายคนเดียวเขาออกไปก็ได้ความพูดของเขาก็ดูแมนดีนะคะก็ดูดูดี ก็โอเคไม่ได้ว่าอะไร แม่ก็พยายามนะคะดึงให้เขาอยู่ด้วยกันมาตลอดตัวเขาเองย่อมรู้ดี
อืม
แต่พอมาระยะหลังเขาแย่มากๆเลยนะคะพูดกับคุณแม่ไม่เคยไม่เคยเกรงใจกันเลย
อืมใช่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยว่าครั้งนี้ต้องขอพูดนิดนึงเพราะว่าเราก็อดทนกันมานานนะกับแม่กับกี้ก็โดนมาเยอะเหมือนกันนะคะดราม่าอะไรอย่างนี้แต่เราก็คิดว่าเออเขาเป็นพ่อของ
ใช่ อืม
กาเนสเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่วันหนึ่งเราอาจจะมาดีกันเราก็คิดอย่างนี้คุณแม่คิดอย่างนี้ตลอดเวลานะคะอยากให้เขากลับมาเป็นครอบครัวแต่ในเมื่อเขาไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับคือใช้คำพูดว่าไม่ตอนนี้ยังไม่พร้อมดียังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้อง อืมอืมอืม
คุณแม่ก็ยังบอกเขาแล้วเราจะพร้อมเมื่อไหร่ล่ะเออทำไมไม่ดีกันนะเห็นแกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ยอมเองนะคะ กี้ง้อเขาหลายครั้งแล้วก็โดนเขาว่ามาเยอะเหมือนกัน
อืม
คุณแม่ก็จะเอ็ดลูกเหมือนกันว่าเออก็ต้องพอแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การออกจากบ้านเขาไปเองนะคะไม่มีใครไล่ลูกก็เหมือนกันไม่มีบังคับว่าไม่ให้เจอนะคะไม่ใช่จริงๆคุณแม่ขอพูดด้วยความเป็นลูกผู้หญิงนะคะ
อืม
แม่พูดตรงๆแต่เวลาเขาอย่างเงี้ยเราไม่กล้าสามารถปล่อยให้หลานไปกับเขาได้เพราะว่าทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะถ้าคนเป็นหัวอกเป็นแม่หรือเป็นยาย จะรู้ว่าเราเลี้ยงเขามาเรารักเขาแค่ไหนแล้วคนที่จะเอาเขาไปปลอดภัยไหม
อืม
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาทุกคนเขาอื่นเขาอาจจะเสียใจแป๊บเดียว แต่แม่คิดว่าแม่คงจะ
อืม
ต้องตายตามเขานั่นแหละ
อืมได้ค่ะแม่อืม
แม่สงสารเขาอะแล้วก็แบบ ดูเขาพูดได้แบบอย่าเสียงดังให้เด็กรับรู้มันเกินเกินที่เด็กจะรับรู้แล้วค่ะ คุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่าไม่ใช่สงสารน้องนะคะคุณแม่ก็สงสารน้องไม่อยากให้น้องรับรู้แต่บางครั้งอะ มันเป็นเรื่องจริงแล้วก็
อืมเราก็ต้องบอกเขารู้ใช่ค่ะ
ก็ต้องให้เขารับรู้นะคะเพราะว่าที่ผ่านมาก็เวลาไปเที่ยวกันเนี่ยทะเลาะกันตลอด ไม่ใช่น้องไม่รับรู้นะคะ
อืม
แล้วก็เวลามีอยู่ครั้งล่าสุดที่ตีกันหนักมาก เขาน่ากลัวมาก
อืม
ลูกวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงเขาก็ไม่หยุด อันนั้นก็คือคุณแม่คิดว่ามันถึงจุดที่ไม่ต้องไปปิดอะไรน้องแล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่แม่ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องนะคะว่าเด็กควรรับรู้หรือไม่รับรู้นะคะ
ทำดีทำดี อืม
แต่น้องก็รับรู้มาตลอดอยู่แล้ว
อืม
คุณแม่ก็เลยอยากมาชี้แจงให้ทุกคนแบบวันนี้คุณแม่ยังตกใจมากๆอยู่เลยเพราะว่า
อืม
คือ ดูแย่นะคะพูดจาหรืออะไรเงี้ย
อืมจ้ะ
ไม่เกรงใจแม่เลยอย่างเงี้ย
แม่จ๋า
มันครั้งที่ผ่านมาแม่ก็ดีกับเขาตลอดนะคะถึงเขาจะมาแบบ
แม่จ๋าร้องไห้ไปหาแม่จ๋าแม่จ๋าร้องไห้ใหญ่เลย ไปก่อน
มีหรือไม่มีแม่ก็
ไปก่อนลูก
ไม่เคยจะ ว่าอะไรเขานะคะ
อืม
แต่บอกมาครั้งนี้แบบไม่ไหวจริงๆอะ แล้วทำท่าแบบ หยุดเลยเงียบเลยเงียบเลยคือแบบดูเขาพูดกับคุณแม่ดิคะวันนี้แล้วแม่นั่งอยู่กับน้องสองคนแล้วเขาก็พอว่าดุแม่เสร็จเขาก็หันไปไปลูบหัวลูกเขาแบบนี้ค่ะลูกเขาทั้งๆที่ร้องอยู่แล้วก็กอดคุณแม่อยู่แบบนี้ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไรนะลูกเหมือนเขาเหมือนคนที่เสียสติค่ะไม่เป็นไรนะลูก
อืม อืม
daddy จะจะดูแลลูกเองทั้งๆที่คุณแม่นะคะดูแลมาตลอด ไม่ว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรคุณแม่ไม่เคยทิ้งน้องนะคะ
อืม
คุณแม่ขอบอกตรงนี้ไปเที่ยวตรงไหนแม่เอาน้องไปทุกที่แล้วเราเลือกไปที่น้องไปได้ด้วยนะคะไม่เหมือนแบบที่เขาไปกันว่าไปดื่มหรือไปอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวไกลๆออกทะเลหรืออะไรคือไม่เอาน้องไปเราก็ไม่ว่าแต่ว่าไม่ควรที่จะมาทำกับคุณแม่แบบเนี้ย
ใช่ค่ะ
ไม่สมควร
อืม
มากๆเลย ที่ผ่านมาแม่กับกี้ก็ ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
ค่ะ
แม่พูดตรงๆนะคะแม่ไม่อยากจะพูดอะไรเลย
ใช่ค่ะ มีแต่คนบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณยายสู้ๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
คุณแม่หวังดีกับลูก เลยนะคุณแม่เคยบอกเขานะคะแดนนี่
อืม
อย่าคิดว่ามีอะไรแล้วแต่บอกแม่ได้นะอย่าคิดว่าแม่เป็นแม่ยายนะคิดว่าแม่เป็นแม่นะลูก
อืม ค่ะ
แต่วันนั้นที่ไปนั่งคุยกับ นี่เรียกทนายมานั่งคุยเขาพูดจากับแม่แม่รู้สึกเสียใจมากๆเลยเออก็น่าจะคิดว่าเราเป็นญาติผู้ใหญ่ก็ได้เนอะเขาพูดคือกีบอกเอาอย่างนี้ถ้าสมมุติจะไปต่างจังหวัดอ่ะ คุณก็ต้องให้แม่ฉันไปด้วยไปดูน้องเขาบอกเข้าใจไหมคือมันไม่สะดวกอ่ะ
อืม
ฮะแล้วแม่คุณก็ไม่ได้เป็นแม่ยายผมแล้วอ่ะ
ค่ะ
คุณแม่ฟังแม่ยังเสียใจนะอุ้ยแต่เราคิดกับเขาตลอดนะว่าเขาเหมือนลูกชายเราคนนึงเลยอ่ะ แต่เขาพูดจากับแม่แบบนี้คิดว่าเออเขาคงจะรังเกียจเรานะ
อืม อืม
แค่เราไปดูหลานเขายังบอกว่าเขาไม่สะดวก เพราะแม่ แม่คุณไม่ได้เป็นแม่ยายผมแล้ว
อืม
แต่แม่ไม่เคยคิดไม่ดีกับเขานะคะ รู้สึกแบบดูแย่มากเลยอ่ะ เขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้ค่ะ